สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้มีคำถามนะครับคำถามหนึ่งนะครับนะถามผมมาว่าระบบไฟนะครับไฟหน้ารถนะถ้าเกิดไฟต่ำไม่ติดไฟสูงติดนะหรือไฟสูงไม่ติดไฟต่ำติด ติดอย่างใดอย่างหนึ่งควรจะไล่ตรงไหนก่อนนะครับนะตามผมมาเลยครับ อันดับแรกนะครับต้องมาดูขั้วมันก่อนนะว่าขั้วมันไหม้ไหมเป็นรอยดำไหมนะครับนะโดยปกติแล้วถ้าเป็นรอยดำอย่างเงี้ยแสดงว่ามันแตะไม่สนิทนะครับก็มาขยับขยับอะไรมันนิดนึงขัดมันอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับนะก็แล้วมาวัดไฟดูนะครับนะ วัดไฟโดยใช้มิเตอร์ เจ้ามัลติมิเตอร์นี้นะครับนะตั้งย่านวัดที่ โวลต์ นะครับโวลต์ DC นะครับสัญลักษณ์ขีดๆเนี้ยเนี่ยนะครับขีดตรงกับจุดๆไข่ปลาเนี่ยครับเป็นโวลต์ DC นะฮะเสร็จแล้ววัดเลยครับ นี่ อย่างนี้นะครับแต่จะต้องเปิดไฟก่อนนะครับก็ผมก็ไปเปิดไฟเลยนะครับ นี่นะครับเปิดไฟแล้วมันจะขึ้นวัดแล้วมันจะต้องมี นะครับเนี่ยประมาณ12โวลต์นะครับ นะ12โวลต์นะครับอันนี้ไม่เปิดไฟยังไม่ได้เปิดไฟสูงนะครับเป็นไฟต่ำไฟต่ำก็อันนี้นะครับนะไฟสูงก็อีกขั้วหนึ่ง นะครับแต่ในอีกบางกรณีเนี่ยเขาจะ ใช้แบบ common บวกนะ common บวกก็คือใช้เป็นไฟลบจ่ายอย่างนี้นะครับแต่เป็นดิจิตอลผมเน้นให้ซื้อดิจิตอลมิเตอร์เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามิเตอร์เข็มเนี่ยบางทีกลับขั้วแล้วมัน เข็มมันจะตีกลับนะแต่ถ้าเป็น ดิจิตอลมิเตอร์เนี่ยมันก็ขึ้นเครื่องหมายลบเนี่ยนะมันก็เราก็พอเช็คได้ครับใส่กับขั้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะ จะตรงนี้จะต้องมีไฟทั้งสองขั้วจะต้องมีสลับขั้วกันนะครับนะเช่นตอนนี้เปิดไฟต่ำอยู่นะจะต้องมีไฟ ที่ขั้วไฟต่ำนะไฟสูงจะต้องไม่มี เดี๋ยวผมไปเปิดไฟสูงนะครับ เนี่ยเปิดไฟสูงแล้ว ไฟต่ำจะต้องไม่มี ประมาณนั้นนะครับนะหรือถ้าลิฟไฟก็คือกดเข้าหาตัวไอ้คันโยกนะครับเข้าหาตัวจะต้องมีทั้งสองขั้ว นะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับนะเช็คจากตรงนี้ก่อน2อันนะครับส่วนใหญ่จะไม่พ้นตรงนี้หรอกครับนะที่มันเสียนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่จะสัมผัสไม่สนิทอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าการติดหลอดหนึ่งไม่ติดหลอดหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่ติดทั้งสองหลอดเนี่ยคราวนี้ต้องไปดูไฟเลยนะไปดูตัวรีเลย์กับตัวฟิวส์นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เนี่ยนะครับเปิดมามันก็จะมีสัญลักษณ์บอกเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นรีเลย์นะครับรีเลย์ของไฟ นะนี่นะครับสัญลักษณ์รูปไฟนะครับฟิวส์ของไฟก็จะอยู่ประมาณนี้นี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับจะรู้ได้ยังไงล่ะรู้ก็คือวิธีง่ายๆเลยก็ เปิดไฟค้างไว้นะครับแล้วถอดออกนะ เนี่ยครับถอดออกมันก็จะตัดดังแต๊ก แล้วก็แตะ เนี่ยจะรู้สึกเลยนะครับว่ามันตัดตกแต๊กตกแต๊กตกแต๊กนะครับถ้ามันไม่ตัดไม่หือไม่อือเนี่ยแสดงว่าไปแล้ว นะครับอาจจะตัวนี้พังหรือตัวสวิตช์นะครับสวิตช์หน้าไอหน้าปัดนะครับไม่แน่นะครับนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับอาการนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะมาที่รีเลย์นะฮะรีเลย์ฟิวอะไรพวกนี้นะครับฟิวเราก็วัดเทียบได้เลยครับใช้โวลต์มิเตอร์เหมือนเดิมนะ วัดนี่ครับวัดเทียบกับกาวของแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็วัดตรงนี้ เนี่ยครับ มันจะต้องมี12โวลต์ นะ จะต้องเป็น12โวลต์นะครับนะเราขั้วของฟิวเนี่ยมันจะมีตุ่มเล็กๆอยู่ เนี่ยนะครับเห็นตุ่มเล็กๆเนี่ยครับจิ้มได้เลยครับนะและระวังอย่าให้มันช็อตนะครับนะก็พยายามวัดตรงไหนก็จิ้มตรงนั้นนะครับอย่าให้มันแตะถึงกันอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ถ้าแตะขั้วไข่ขั้วมันไม่เป็นไรครับนะ นี่ครับ12โวลต์นะคือตัวนี้เนี่ยมันไม่เป็นไรครับก็เลยเช็คอาการให้ดูได้ยากนะพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ตัวนี้มีพ่วงไฟ นะครับมีพ่วงเสริมรีเลย์นะครับเสริมรีเลย์40 แอมป์ ตัวนี้ก็เป็นต่างหากนะครับนะชุดนี้เป็นต่างหาก ชุดนี้เนี่ยมีผลดียังไงก็คือ มีผลดีถ้าเกิดว่ารีเลย์หลักเนี่ย มันบางทีมันนำกระแสได้ไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องใช้รีเลย์ตัวนี้ช่วยนะครับช่วยนำกระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยมาจ่ายให้ไฟโดยตรง นะครับโดยที่เอาไฟจากตัวนี้มาสั่งงานเฉยๆนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไม่ทำงานหนักนะครับ มันจะมาหนักที่2ตัวนี้แทน นะสองตัวนี้ก็มัน40แอมป์นะครับตัวนี้เหลือๆเลยครับ40แอมป์นะฮะ สรุปนะครับมันประมาณ2จุดนี้นะครับ2จุด3จุดที่เราเช็คเองได้นะครับถ้าเหลือจากนี้ก็คงต้องไปหาอู่แล้วละครับนะไปเช็คไฟนะครับเช็คระบบไฟนะอู่เช็คระบบไฟนี่ค่อนข้างจะหายากทีเดียว นะครับเพราะส่วนใหญ่มันเป็นงานจุกจิกครับเขาช่างตามอู่ทั่วไปเขาไม่ค่อยทำกัน นะฮะคือ มันค่อนข้างจะรื้อเยอะครับรื้อเยอะ แล้วถ้ารื้อแล้วไม่เจอรื้อแล้วเสียน้อยอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถเก็บตังค์ได้เยอะ <laughs> เขาก็เลยเป็นที่มาของการไม่ค่อยทำกันนะครับนะ ก็ส่วนมากแล้วจะต้องปล่อยเป็นภาระของลูกค้าที่จะต้องไปไล่เอง นะครับหรือเอาเข้าศูนย์บริการไปเลยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งก็ฉนนราคาค่าไล่ก็ประมาณ น่าจะไม่เกินพันนะครับนะถ้าลึกขึ้นอยู่กับความยากง่ายของรถอีกนะครับนะแล้วก็อาการนะครับยากง่ายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับก็อยู่ราวๆช่วง 500 ถึง 1,000 นะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ